เกื้อ
เป็นไงมั่งวันนี้ทำงานเหนื่อยเปล่า
นิดหน่อยมีสัมมนา500คนทั้งสองงานแน่
โห
นี่แล้วบอกให้รอในรถแอร์เย็นๆน่ะยังจะมายืนรอหน้าประตูอีกมันร้อนแล้วยุงก็เยอะด้วย
ก็มารับมีนไงกลัวมีนหลงเดี๋ยวหารถไม่เจอ
โอ้โหน่ารักจังเลยค่ะป้าป๋าขากลัวหนูหลงทางเหรอคะ
ใช่ค่ะป้าป๋ากลัวหนูหลงทางก็เลยต้องมารอรับตรงนี้
โอ้ ไปค่ะงั้นป้าป๋าก็นำทางกลับเลยค่ะ
โอเค ต้อง คล้องแขนด้วยเดี๋ยวหลง
มา
มันมีวิธีลืมแฟนเก่าให้ได้เร็วอีกวิธีหนึ่งนะ Google ไม่ได้บอกไว้หรอ เป็นแฟนกับเรานะมีน
เกื้อพูดอะไรอ่ะ
เรา ขอโทษนะมีน เรื่องนี้มันอาจจะทำให้มีนตกใจแต่ว่าเรา ขอโอกาสพูดได้ไหมอ่ะ เราเก็บเรื่องนี้มานานมากแล้วอ่ะ มีน ตั้งใจฟังดีๆนะ เราแอบชอบมีนมาตั้งนานแล้ว แล้วเราก็เก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ เฝ้าดูมีนกับฉัตรรักกัน ตลอดเวลา10 ปีเรา แทบจะเป็นบ้า ที่เห็นไอ้ฉัตรมันทำร้ายจิตใจมีน เรารู้ ว่าเราสามารถทำหน้าที่แฟนได้ดีกว่ามัน ถ้าเราได้เป็นแฟนมีน เราจะดูแลมีนอย่างดี เราจะทำให้มีนมีความสุข ไม่ทำให้มีนเสียใจ เราเสียเวลาไป10 ปี โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย แต่วันนี้ เราจะไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่วันเดียว เราขอ เป็นคนที่ทำให้มีนมีความสุขที่สุดได้ไหม เป็นแฟนกับเรานะ
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาเศษความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกทีที่เคยเป็นของเรา ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ